สวัสดีครับทริปนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้บินลงใต้ไปเที่ยวถึง สาม จังหวัดก็คือสงขลายะลาและก็ปัตตานีครับผมเนี่ยต้องไปงานบวชน้องครับเลยหาเวลาเที่ยวไปด้วยเลยจบทริปนี้บอกตรงๆนะครับหลงรักจังหวัดยะลาเยอะเลยครับไปดู vlog เที่ยวกันกับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับทริปนี้เรานั่งเครื่องกันมาเป็น สิบ คนเลยนะครับแม่มิ้นก็มาด้วยเหมือนกันมาร่วมแสดงความยินดีกับงานบวชของน้องที่จังหวัดยะลาครับน้องเขาเนี่ยเพื่อนมาเต็มแก๊งเลยครับ
ที่มาทริปนี้อาจจะไม่ได้เที่ยวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเรามางานบวชญาตินะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันแล้วก็ขับรถไปในตัวเมืองยะลานะครับ เราจะเที่ยวในโซนตัวเมืองของยะลา ทริปนี้ก็ประมาณ สี่วันสามคืนครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนไป
ร้านแรกมาถึงเช้าๆก็ต้องจัดติ่มซำกับบักกุเตกันซะหน่อยครับที่ร้านแต่เตี้ยมหาดใหญ่ในเขาเสิร์ฟมาในชามหม้อดินนะครับเดือดแบบปุดๆๆเลยครับโอ้โหน่ากินมาก
วันนี้นะคะ เราสั่งติ่มซำมาสี่สิบ สี่สิบถาดนะคะ ไม่ใช่สี่สิบบาท
ติ่มซำเข่งละยี่สิบครับเลือกได้หมดเลยก็จัดไปเลยสี่สิบเข่งครับต่อแถวเสิร์ฟกันเลยทีเดียวข้อดีของการมากันเยอะๆเนี่ยก็คือเราจะได้กินอาหารที่หลากหลายมากเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดสมิหลานะครับ ก็เป็นหาดที่ขึ้นชื่อของสงขลานะ ใครมาที่สงขลามาเที่ยวอย่างเงี้ยก็ต้องมาเที่ยวที่หาดสมิหลากันครับ โอ้เป็นชายหาดที่กว้างมากนะครับ แล้วก็คนค่อนข้างพอสมควรที่เห็นชัดๆเลยคือทรายเขาจะค่อนข้างละเอียด แล้วก็สีขาวนะ ทรายแก้วๆ คนเที่ยวเยอะไหมช่วงนี้
เยอะครับ
เยอะกว่าเดิมใช่ไหม
ครับ
เยอะกว่าช่วงโควิดเนาะ
ครับ
อ๋อ
เราจะเห็นชาวบ้านแถวนั้นนะครับเขาหาปลากระบอกตรงทะเลด้วยนะครับเป็นภาพที่พบเห็นได้ยากเหมือนกันผมก็งงนะว่าเขาจะมองเห็นได้ด้วยเหรอที่เนี่ยเป็นเหมือนสวนสาธารณะของคนสงขลาเลยครับเขามาคลายเครียดกันส่วนเราเองเนี่ยก็คลายเครียดเหมือนกันครับจัดไปสักใบสองใบอุดหนุนชุมชนกันซะหน่อยจากนั้นเราก็เข้าที่พักครับเป็นที่พักธรรมดาธรรมดาหลักร้อยเองนะครับเพราะเราต้องไปช่วยเตรียมงานบวชใกล้ๆที่พักครับและพอขึ้นห้องมานะครับปรากฏว่าฝนก็ตกลงมาทันทีเลยนะครับโหบรรยากาศแบบนี้เราก็เลยต้องเมื่อเช้าตื่นเช้าไปหน่อยมันง่วงและผมก็คิดว่าเราเป็นเพจเที่ยวสุดตัวนะครับจะมานอนแบบนี้ได้ยังไงแต่ตอนนี้กูง่วงสุดตัวเลย
โอเค หลังจากที่เราพักผ่อนกันเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เดินมาที่ศาลหลักเมืองนะครับ ผมเอาฤกษ์เอาชัยกันนิดนึงนะครับ ก็มาไหว้กันที่ศาลหลักเมืองใช่ไหมมิ้น
ใช่
แต่ว่าผังเมืองเขาสวยมากเลยนะครับ เป็นวงกลม
ใช่ค่ะ
เป็นวงกลม แล้วก็แบบยังไงวะ เป็นเหมือนไข่ดาว แล้วก็กระจายเป็นชั้นๆออกไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่เป็นวงกลมเหมือนเป็นชั้น เป็นวง วงกลมอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ
อืม เหมือนไข่ดาวอ่ะ มิ้นก็ไข่ดาวเหมือนกันนะ อืม ถ้าคราวนี้นะครับ อ่า เรื่องของผังเมืองที่นี่นะครับ เป็นยังไงมิ้นครับ มีความรู้นิดนึงฮะ
เป็นผังเมืองที่สวยที่สุดในประเทศไทยค่ะ
อันดับหนึ่งของประเทศนะครับ สวยมากเลยนะครับ
ตอนกลางคืนเนี่ยเอาจริงๆนะผมนึกว่าจะแบบเงียบๆน่ากลัวมืดๆจินตนาการไว้แบบนั้นแต่โอ้โหอย่างกับกรุงเทพครับแสงสีเพียบเลยรถเยอะเต็มไปหมดแล้วมอเตอร์ไซค์ที่เนี่ยเขาจะไม่ใส่หมวกกันน็อกนะครับเพราะทหารหรือตำรวจเนี่ยจะได้เห็นหน้าชัดๆเผื่อเป็นโจรเจออะไรอย่างเงี้ยเขาว่ากันว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะเป็นกฎนี้หมดเลยตกดึกเนี่ยหาของกินง่ายมากนะครับแล้วก็อร่อยๆทั้งนั้นเลยกินอิ่มนอนหลับให้เต็มที่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มออกเดินทางเที่ยวกันละครับ
โอเค ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ แต่ว่านี่เป็นเวลาเท่าไหร่มิ้นตีห้าครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเวลาออกไปเที่ยวที่สงขลานะครับ จะกลับไปที่สงขลาจะไปสวิตเซอร์แลนด์แดนจะนะนะครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ สวยงามมาก แล้วก็วันนี้ขอรีวิวนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ผมพกพาไปนะครับ ตามที่เที่ยวต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Goodie Winter นะครับ ปกติเวลาที่เราไปเที่ยวนะครับ ผมจะเป็นคนที่มีอุปกรณ์เยอะมากนะครับ เป็นพวกกล้องเนาะที่ชาร์จแบตกล้องที่ชาร์จแบตของ Stabilize ที่ชาร์จแบต GoPro ที่ชาร์จแบตโดรนรีโมทโดรนมือถือตัวเองอีกอะไรเงี้ยมีเต้าเสียบแบบหลายอันมากนะครับโหบางทีเอามาพันแบบ สี่ห้า อัน แต่ตอนนี้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะครับ เพราะว่าพกแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ เพราะว่ามี ยู เอส บี นะครับถึงสี่รูนะครับโอ้โห แล้วก็มี ยู เอส บี ซี ด้วยนะครับอีกหนึ่งรูนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ World Travel Adapter นะครับจะไม่ได้แปลงกระแสไฟฟ้านะแต่จะแบบเรื่องของปลั๊กเรื่องของอะไรเงี้ยเออเอาไปใส่แล้วก็คือใช้ได้ไปได้หมดทุกที่ครับแจ๋วมากครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะครับที่เที่ยวจังหวัดสงขลาและก็ยะลาครับวันนี้ครับผม
จากนั้นผมก็ขับรถมากับแม่มิ้นกับมิ้นนะครับคือต้องไปแต่เช้าเลยนะครับเนื่องจากว่าอยากเห็นทะเลหมอกตอนเช้าๆของที่นี่ครับ
ยังไงก่อน
ค่อยๆเดี๋ยวมิ้นปล่อยให้วัวมันไป
ที่สวิตเซอร์แลนด์แดนจะนะเนี่ยจะเป็นเหมืองดีบุกเก่าอายุกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับรอบข้างเต็มไปด้วยป่าสนแล้วก็ภูเขากับแอ่งน้ำขนาดใหญ่คือสามารถมานั่งเล่นพักผ่อนกางเต็นท์ปิกนิกกันได้เลยครับปลอดภัยเพราะเป็นพื้นที่ของเอกชนเขาดูแลอยู่ครับบอกเลยว่าทิวทัศน์ของเขาเนี่ยสวยไม่แพ้สวิตเลยนะครับ
Every moment that I'm waiting for you is like an avalanche of gravity. But I know that I'm alright because you give to me something to hold on to. Something to hold on to.
Till tomorrow comes.
โอ้โห คือสวยมากเลยนะครับ ที่นี่นะครับ สวิตเซอร์แลนด์แดนจะนะนะจ๊ะนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้เริ่มแบบฮิตฮอตขึ้นมานะครับ เหมือนกับว่าเริ่มปรับปรุงพื้นที่มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆเขาปลูกพวกทิวต้นสนเนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่าต้นนะครับ แล้วตอนนี้มันก็แบบเต็มเต็มพื้นที่นะครับ งอกกันขึ้นมาสวย เออ เป็นทิวสวยไปหมดแล้ว เหมือนแบบสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับ ในอนาคตเขาก็จะมีแผนปรับปรุงด้วยนะ จะทำเป็นแบบเหมือนแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสงขลานี่เลยครับ
และต่อมาก็คือมัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลาหรือทัชมาฮาลแห่งเมืองไทยครับ ที่เนี่ยเป็นศาสนสถานชื่อดังของเหล่าช่างภาพครับ เพราะสถาปัตยกรรมที่เนี่ยอลังการมากเลย ทั้งภายในภายนอก ทั้งใกล้ทั้งไกล สวยสมกับชื่อทัชมาฮาลของเมืองไทยครับ
Something to hold on to. Something to hold on to. You give me something to hold on to. Till tomorrow comes.
โอ้โห ตั้งแต่เกิดมานะครับ ยังไม่เคยเห็นมัสยิดที่ไหนสวยงามขนาดนี้นะครับผม ข้างหลังดูงี้ อื้อหือ ผมชอบซุ้มโค้งๆของเขานะ เออ ทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับ ยิ่งแบบมีหลายๆซุ้มยิงถ่ายรูปออกไปเป็นทิวยาวๆนะ คือเป็นไฮไลท์ของคนที่มาเที่ยวสงขลาเลยนะครับ ก็มาแวะถ่ายรูปกันที่นี่ได้นะครับ ได้มุมสวยๆแปลกตาแน่นอนครับ แผนของผมทริปนี้อาจจะแบบลำบากนิดนึงนะ เพราะขับรถย้อนไปย้อนมานะครับ เพราะมันมีเรื่องของเวลาเรื่องของสถานที่ที่แบบจำกัดนิดนึงเงี้ย เออ เราอาจจะต้องแบบย้อนไปย้อนมากันนิดนึง แต่ว่าก็ดูเป็น guideline เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับ สวยๆ
หลังจากนั้นเราก็ตีรถไปที่ตัวเมืองจังหวัดยะลาเพื่อไปหาสถานที่เที่ยวสำคัญอีกที่หนึ่งก็คือวัดถ้ำคูหาพิมุขครับ เป็นวัดที่มีแม่น้ำมีภูเขาและที่สำคัญก็คือมีถ้ำด้านบนด้วยนะครับ เราก็ต้องเดินขึ้นไปด้านบนครับ ซึ่งเขาก็จะมีทางเดินไว้ให้สบายมากๆครับ ใครจะมาก็มาได้หมดเลย ที่เนี่ยถือเป็นวัดถ้ำโบราณแห่งหนึ่ง อากาศเย็นสบาย พระพุทธรูปที่เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบดินปั้นนะครับ คือเราจะไม่ค่อยเห็นศิลปะรูปแบบนี้ที่ไหนมาก่อนนะครับ เป็นศิลปะยุคเก่าแก่ก่อนประวัติศาสตร์เลยครับ แล้วก็จะมีพระนอนนะครับที่ยาวถึง แปดสิบเอ็ด ฟุตด้วยครับ
โอเค นี่อยู่วัดถ้ำคูหาพิมุขนะครับ โอ้โห ขี้ค้างคาวเต็มเลยนะครับ ธรรมชาติมากๆ ข้างบนนี้ก็คือมีค้างคาวนะครับ แล้วก็เนาะ มีรอยเหมือนเป็นค้างคาวนะนี่นะ
ใช่
เออ เขามาทำรังของเขา วัดที่มีเป็นถ้ำอยู่ด้านบนนะครับ เออ ขึ้นเดินทางขึ้นมาก็ไม่ไกลนะ แป๊บเดียวเองก็ถึงแล้วนะครับเออ
มีบันไดขึ้นให้ขึ้นสะดวกสบาย
มีบันไดขึ้น สบายๆ เออ
หินงอกหินย้อยด้วย
ใช่ เป็นกลายเป็น
มีน้ำหยดลงมาตลอดเลยอะ
อืม เป็น welcome drink
อ่าอ่ะเซมเวลคัมดึงอากาศในถ้ำคือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เย็นเลยนะ
เย็นสบาย
อืม เย็นสบาย
เพราะไปถ้ำบางที่อ่ะเหมือนมันอับอะแล้วเหงื่อจะออกเยอะแต่ที่เนี่ยคือลมพัด
อับอับ ครับ ลมพัดเออตามช่องอืมหามุมถ่ายรูปกันครับแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับได้รูปสวยๆด้วยโอเคเมื่อวานนะครับเราโพสต์ลงเพจไปนะครับบอกว่าเออเรามาอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับโหมีลูกเพจเข้ามาตอบคอมเมนต์เพียบเลยนะครับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ลมโฟลว์ตลอดเลยค่ะ ใช่ อืม
เออน่ารักมากเลยนะครับคลิปนี้เราเราเราจะเที่ยวในตัวเมืองนะแต่เดี๋ยวจะมีคลิปหน้านะครับเราจะไปเที่ยวที่เบตงเลยเราจะลุยสถานที่ท่องเที่ยวเบตงโดยเฉพาะเลยนะครับครับเวลาพูดไปพูดมานะครับก็จะเสยผมอยู่ตลอดเวลามีลูกเพจคนนึงนะครับโหบอกมาเออเนี่ยลูกผมชอบดูมากเลยครับลูกผมบอกว่าชอบดูพี่หัวหยองพาไปเที่ยวครับหัวเป็นหมูหยองแล้วนะครับผมตอนนี้ตอนแรกกะจะไปยืดผมซะหน่อยนะครับไม่ยืดแล้วนะครับกลัวน้องจำช่องไม่ได้
มาเที่ยวยะลาก็ต้องมาหาคาเฟ่ชิลๆสักหน่อยครับ ที่นี่คือคาเฟ่บ้านมังคุด คือเป็นบ้านที่สร้างไว้ใต้ต้นมังคุดอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเลยครับ เมนูที่แปลกแล้วก็อร่อยมากก็คือเค้กมะยงชิดนี่แหละครับ
โอ้ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศดีมากนะครับเพราะว่าอยู่ริมน้ำไงมันก็จะมีลมพัดมาเอื่อยๆนะครับแล้วก็อย่างชามะนาวกินนี่ก็เอออร่อยหอมหวานสดชื่นนะครับ
ลาเต้นมแพะเด็ดที่สุดที่นี่กับกาแฟช่อดอกมะพร้าว
อ๋อลาเต้นมแพะกับกาแฟช่อดอกมะพร้าวนะครับใครมาก็มาลองกันได้นะครับผม ตรงนี้เรียกว่าตลาดเก่าซีโรรสโอ้เมื่อกี้ไปเดินตลาดมานะครับผมน่ากลัวมากเลยนะครับเดินเข้าไปทีแรกนะครับเจอผักก่อนเลยนะครับผมล้มลงนะฮะแล้วก็เงยหน้าขึ้นมานะครับเจอร้านลูกชิ้นหมูทำเองนะครับโอ้โหทรมานสัตว์เหลือเกินนะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งผมนี่ต้องวิ่งหนีเลยนะครับเจอลูกชิ้นปลาระเบิดโอ้โหกลัวเหลือเกินนะครับผมความปลอดภัยไม่ค่อยมีเลยนะคะ
จุดเที่ยวในตัวเมืองเนี่ยก็จะมีตึกหลากสีตรงข้ามสถานีรถไฟยะลา คือเมื่อก่อนเหมือนจะเข้มกว่านี้ครับ แต่โดนแดดเลียเลยออกพาสเทล กับอีกจุดหนึ่งก็คือสะพานดำนะครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปัตตานีครับ มีวิวสวยมากเลย
นี่เนี่ยล่วงไปข้างล่างนะดีๆนะ อย่าได้เมียใหม่นะ
แล้ววันนี้ถือเป็นวันสำคัญมากๆวันหนึ่งของผมนะครับ ที่ผมเนี่ยจะได้ทำหน้าที่ช่างภาพให้กับน้องนนท์น้องที่จะบวชวันนี้ครับ เราตรงไปที่วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี บรรยากาศข้างๆเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ มีหมอกกับต้นไม้สีเขียวๆสบายตาดีครับ เดินทางมาไม่ไกลก็ถึงแล้วครับ วัดช้างให้เนี่ยเป็นวัดเก่าแก่เลยนะครับ ที่สร้างมากว่า สามร้อย ปีแล้วครับ เป็นวัดของหลวงปู่ทวด พระผู้มีความสามารถทางด้านปริยัติธรรมและด้านอภิญญาครับอภินิหารที่มาของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมาจากเรื่องเล่าสมัยก่อน คือหลวงปู่ทวดท่านขออาศัยเรือสำเภาเดินทางไปกรุงศรีครับ แต่ระหว่างทางเกิดพายุทำให้เรือเนี่ยต้องจอดพักเกาะแห่งหนึ่ง และก็น้ำดื่มก็หมดครับ ลูกเรือก็คิดว่าปล่อยหลวงปู่ทวดไว้ที่เกาะดีกว่า แต่ท่านก็ได้แสดงอภินิหารโดยการจุ่มเท้าซ้ายลงในน้ำทะเล ปรากฏว่าน้ำบริเวณนั้นกลายเป็นน้ำจืดที่สามารถดื่มกินได้ครับทำให้เจ้าของเรือเนี่ยต้องขอขมาท่านแล้วก็นิมนต์ขึ้นเรือเพื่อเดินทางไปยังกรุงศรีอยุธยาต่อไปครับอภิญญาเนี่ยเป็นผลพลอยได้จากการปฏิบัติธรรมขั้นสูงนะครับผมเนี่ยฟังเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่ทวดแล้วก็รู้สึกอึ้งแล้วก็ศรัทธาต่อหลวงปู่ทวดมากครับถือเป็นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจริงๆเลยครับ จากนั้นนะครับไหนๆก็มาปัตตานีแล้วเลยขอไปเที่ยวที่สำคัญสำคัญของจังหวัดปัตตานีกันหน่อยครับซึ่งโซนนี้ก็ดูจะเหมือนเป็นจีนๆซะเยอะเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ปัตตานีเนาะเราก็เลยมาหาสถานที่เที่ยวสำคัญสำคัญนะครับศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวใช่ป่ะเฮียเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว
ใช่
อืมนะครับเป็นสถานที่สำคัญของที่จังหวัดปัตตานีเลยนะครับเราก็มาแบบไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยกันนิดนึงนะครับผมเรามาที่ของเขานะครับ
ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองปัตตานีครับเข้ามานี่ก็คือจุดไหว้เพียบเลยนะครับเป็นทั้งสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจและศูนย์รวมความศรัทธาของชาวบ้านเลยศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเนี่ยสามารถสักการะได้ทั้งปีนะครับแต่หากจะมาร่วมงานประเพณีแห่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวก็จะต้องมาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามของทุกปีหรือประมาณเดือนกุมภานั่นเองครับโอ้โหขนาดบิ๊กไบค์ก็ยังมาไหว้เลยนะครับ
โอเคนะครับหลังจากที่กินข้าวมาเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาหามุมถ่ายรูปกันดีกว่านะครับถ้ามาปัตตานีนี่ฮะก็ต้องสวมชุดอิสลามนะครับตอนนี้พวกนางกำลังเปลี่ยนชุดกันอยู่นะครับบนรถนะครับเออแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีนะครับข้างหลังผมก็จะเป็นแบบโอ้โหอย่างกับทัชมาฮาลนะฮะสวยมากนะครับข้างหลังโอ้เดี๋ยวเราจะไปใส่ชุดแล้วก็ถ่ายรูปกันนะเออมันน่าจะแบบเข้าธีมกับที่นี่นะครับโอ้โหสวยมากเลยครับ
Started something and we're not going back, like lighting a match and it's trying to catch, like falling so fast, chemicals react. The tide is high, but we keep on moving, taking me back, and I'm never the same. I'm feeling at home when I'm calling your name. We're carrying on when it's starting to change. The tide is high, but we keep on moving. Yeah.
แล้วก็กลับมาที่จังหวัดยะลานะครับเราก็มากินไอติมกันที่ร้านไอศครีมคิงครับเป็นร้านไอติมเก่าแก่มากกว่าห้าสิบปีเลย
ดูอ้วซะก่อนบ่งบอกถึงความเก่าแก่
น้ำแข็งใสร้านนี้จะเป็นแบบสมัยก่อนคือเป็นน้ำแข็งขูดครับกะทิเนี่ยหอมอร่อยมากเลยครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่ห้องนะครับ หลังจากที่เราไปกินไอศครีมคิงกันมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลางคืนนี้นะครับ เห็น เขาแนะนำกันว่าจะไปที่ street art นะครับ เขาบอกว่าถ่ายตอนกลางคืนมันจะสวยอะผมก็ยังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยกลางคืนมันจะถ่ายสวยยังไง นี่วันนี้นะครับผมก็เอาตัวไฟฉายนะครับโหไปแบบว่าเป็น gadget แปลกๆในอินเทอร์เน็ต เวลาเราไปท่องเที่ยวเนาะตามพื้นที่ต่างๆเราก็จะมีแบบเออเดินป่าเดินอะไรอย่างนี้ ถ้าสมมติว่า street art วันนี้มันมืดเกินไปหรือทางเทิงอะไรมองไม่ก็เห็นเราก็จะใช้ไฟฉายตัวนี้ด้วยนะครับ มีสามระดับด้วยนะครับหนึ่ง สอง สามอืมสว่างจ้านะครับนี่เป็นแนวแบบพุ่งๆอย่างเงี้ยแนวพุ่งๆอย่างนี้นะอันนี้เป็นแบบชี้เป้าคือยิ่งสว่างเข้าไปใหญ่เลยนะครับ มีใส่ตัวนี้ด้วยนะ default default ปกติถ้าเราไม่ใส่จะมีขอบแบบนี้อ่าแต่พอใส่ไปปุ๊บขอบจะหายไป มีแบบโหมดแบบขอความช่วยเหลือด้วยนะโอ้โห เจ๋งไหม
ดีไซน์เขาดู modern มากนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี ด้วย พกพาง่ายและก็สะดวกมากๆเลยครับ
มิ้น มิ้นดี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  ดีดี กินไงสองมือ
นี่ครับ
อ่าโอเค เอาไปเอาไป ครึ่งชั่วโมงแล้ว
นี่ฮะ
ยังไม่ได้กินเลย
ได้แล้วแหละ
ขอบคุณครับ
ไป
กว่าจะได้ทานกล้วยหักไปสองอัน
ผ่านไปครึ่งชั่วโมง
ได้ทิชชู่ไว้เช็ดมือมาอีกสองอัน
ที่นี่คือหลังแถวโคลิเซียม
ใช่
จะเป็นแบบว่า street art นะเออเป็นแบบว่าจุดต่างๆที่จะ paint paint ลงตรงคือโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ละจุดของเขา
แต่ละจุดเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับ คือมันดูวาดยากมากเลย และบางจุดก็คือใหญ่เท่าตึกสามชั้นเลยครับ อย่างเช่นช้างอันนี้นะครับ โอ้โห ใหญ่โตสุดๆ คือไม่ได้มืดมากนะครับ เพราะเขาจะมีไฟส่องงานศิลปะด้วย แต่เราก็จะมีไฟของเราด้วยครับ และคือมีหลายจุดเลยครับ เลือกมุมตามใจชอบเลย
โอ้ยจริงตอนกลางคืนก็มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดไว้ตอนแรกไงตรงผนังของเขาอ่ะก็จะมีไฟตามจุดต่างๆที่ส่องไปให้เห็นความสวยงามของ street art ด้วยนะครับมาถ่ายตอนกลางคืนมันจะได้ feeling มากกว่าตอนกลางวันไงเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความต้องการความสงบสุขของที่นี่ด้วยนะครับเป็นแบบ Art of Peace อะไรเงี้ยเออความหมายดีแล้วก็ทำให้เราได้รูปสวยๆด้วยครับ
สิมันอ้อนอ่ะ
อืม
โอ้ย
ช่วงนี้หมูราคาแพงด้วยเอาตัวนี้แหละมิ้น
แหม
โอ้นี่ดีนะเนี่ยมีปลอกคอไม่งั้นเนี่ยเอาขึ้นรถไปแล้วเอามาหากูเฉยยังไง
อ้อน
อ๋ออ้อนอ้อนเหรอครับโถ
เขาอ้อน น่ารักดูดิ
คอเคลียร์เขาคอเคลียร์
เขาอ้อน
โอ้ย เอาขึ้นเครื่องไปไม่ได้นะครับยังไงเราต้องไปแล้วแหละเราต้องจากกันแล้วนะ ไม่ได้ เราไปแล้วนะ มึงมึงให้กูขึ้นรถเธอ นะครับ bye bye ลูกไป ไปนะเราเจอกันใหม่ โอ้
เดี๋ยวนั่งตักเรา
โหช่วงเวลา
จบแล้วสำหรับทริปการเดินทางมายังดินแดนใต้สุดของประเทศไทยนะครับ ผมได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆเลยจากคนเฒ่าคนแก่ที่นี่ครับ จนผมเองก็ลืมไปเลยนะว่ายะลาก็ถือว่าอยู่ในจังหวัดสามชายแดนภาคใต้ที่เราคิดว่าอันตรายครับ ทริปนี้ก็เปลี่ยนความคิดของผมไปเลยนะครับ
เรื่องบึ้มบึ้มอะไรมันมีไหม
บึ้มบึ้ม
ไม่ไม่เราตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่นะพี่หลังไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นเลยอยู่นานยังอ่ะ
แต่ว่าเราอยู่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้สิบกว่าปีคนกรุงเทพบางทีชอบได้ยินข่าวนึกว่าแบบน่ากลัวไงอ๋อเราก็ได้ยินในทีวีเหมือนเราแหละ
คนนี้เขาเป็นคนสตูล
เราก็ได้ยินในทีวีนั่นแหละ
ไม่คนหวาดกลัว
ขอบคุณภารกิจในครั้งนี้ที่ทำให้ผมเองได้มีโอกาสมาเที่ยวที่นี่เป็นครั้งแรกครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าประทับใจมาก ผมเห็นแต่ธรรมชาติที่สวยงามที่นี่ครับ สีเขียวคือแบบเขียวไปทั้งจังหวัดเลยครับ เห็นวัดแปลกๆที่มีถ้ำอยู่ด้านบน unseen มากๆครับ เห็นเมืองที่เป็นระเบียบเรียบร้อยกับรางวัลความสะอาด สาม ปีซ้อน โอ้โห สุดยอดเลยครับจนผมเองเนี่ยก็ได้จองทริปลงไปเที่ยวอำเภอเบตง จังหวัดยะลาอีกครั้งกับเพื่อนๆนะครับ ไปสัมผัสทะเลสาบไอเวง แลนด์มาร์คของเบตงให้เห็นกับตาตัวเองครับ บนความสูงกว่า สอง กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเล ติดตามทริปหน้าทริปเที่ยวเบตงจังหวัดยะลากับผมเซมเที่ยวสุดตัว ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
มิ้นเท้ายังไม่ได้ล้างเลยนะ
ล้างแล้วนี่สะอาด
เท้าล้างตรงไหนเนี่ยยังไม่เปียกเลย
ลมเย็นลมเย็นมากเลยค่ะ
เย็นไหม
อันนี้เหม็น ไปไกล
เดี๋ยวพอมิ้นใส่แมสเสร็จเราจะบอกให้เขาถ่ายรูปดูปฏิกิริยาเขากัน
ๆเฟรมเราไม่เดินขึ้นแล้วนะ
มิ้นถ่ายรูปตรงนี้ไหม
พอมิ้นเอาแมสออกมาเรียกถ่ายรูปเอ้ยพอมิ้นใส่แมสมันชอบเรียกให้ถ่ายรูป โมโหแล้วเนี่ยครับ
ล้อเล่นได้แล้วครับตรงนี้สวยมากเลย เขาถ่ายรูปดูไหมเอาไหมสวยๆเลยครับ
ไม่ต้องเลย
ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมด่วนเลยนะครับรับ pre-order นะครับ รองเท้านะครับ capture แล้ววงมาเลยนะครับผมฟรีค่าส่งนะครับเร็วๆนะครับก่อนพระสวดเสร็จนะครับผมโอ้ยกูก็ยังเล่นอีกแล้วเนี่ย